สวัสดีครับมาพบกับ มิตซูบิชิโปรดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับผมไพรัชที่ประสานขายนะครับวันนี้จะพามาดูรถยนต์ มิตซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ต จี ที พรีเมียม รุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะครับเป็นสีดำราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับอันนี้เป็นรถลูกค้าที่กำลังจะส่งมอบนะครับเป็นของคุณสุชาตินะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคันนี้ลูกค้าแต่งอะไรไปบ้างนะครับอันดับแรกนะครับตัวนี้มันเป็นสีดำนะครับผมลูกค้า บางท่านอาจจะเห็นที่เป็นแต่งดำล้วนนะครับอันนี้ลูกค้าต้องการความหรูหรานะครับผมก็คือยังคงในส่วนของโครเมียมเอาไว้นะครับผมสังเกตว่าโครเมียมหน้านะครับผมแล้วก็ คิ้วด้านบนนะครับรวมถึงด้านหลังที่เป็นคิ้วโครเมียมนี่คือลูกค้าจะไม่ทำสีเลยนะครับจะให้ทำสีเฉพาะในส่วนของกระจังหน้านะครับผมแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับผมอันนี้คือสองชิ้นที่ลูกค้าให้ทำสีนะครับ และเพื่อเพิ่มความสปอร์ตนะครับเราใส่เส้นสายแดงเพิ่มขึ้นไปนะครับผมก็คือสังเกตว่าชุดแต่งนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของชุดแต่ง Rider M นะครับจะมีขีดแดง ที่มุมซ้ายและมุมขวานะครับ ก็คือทั้งคันเลยเนี่ยชุดแต่งจะเป็นดำคาดแดงนะครับผม ไม่เท่านั้นครับก็คือในส่วนของครอบไฟหน้านะครับตัวนี้สังเกตว่าติดครอบไฟหน้าให้นะครับผมเป็นสีดำแล้วก็มีเส้นสายสีแดงนะครับให้รับกับในส่วนของ ชุดแต่งด้านหน้านะครับผมส่วนโลโก้ด้านหน้านะครับผมตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมนะครับผมเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะตัวนี้เป็นโลโก้จากศูนย์เลยนะฮะค่อนข้างสวยงามแล้วก็เข้ารูปนะครับตัวนี้รถสีดำเราจะติดเป็นโลโก้สีบรอนซ์เงินให้เพื่อจะได้ดูโดดเด่นนะครับผม ด้านหน้าทำสีกระจังหน้าที่แจ้งไปแล้วนะฮะอ่าลูกค้าให้ทำสีในส่วนของ ล้อด้านล้อด้านข้างนะครับทั้งสี่ล้อปกติจะเป็นลาย two-tone นะครับตัวนี้ก็คือเพิ่มความดุขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะก็คือพ่นล้อ สีดำนะครับตัวนี้ล้อแม็กขอบสิบแปดจากโรงงานนะครับผมเราพ่นเพิ่มสีดำนะฮะแล้วก็ในส่วนของ หูกระจกมองข้างนะครับปกติเป็นโครเมียมอันนี้เราก็ใส่ ครอบกระจกไปนะครับผม ครอบกระจกสีดำให้มันเข้ากับในส่วนของล้อนะฮะแล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยว แอล อี ดี เนี่ยยังมีคงไว้อยู่นะครับเป็น ตัวเดิมอยู่แล้วนะฮะเราครอบเฉพาะตัวในส่วนของโครเมียมนะฮะที่คิ้วข้างนะครับติดเพิ่มมาให้นะครับผมเข้ากับทางชุดแต่งด้านหน้านะครับ Rider M นะครับเป็นคิ้วข้างแล้วก็ในส่วนของ กาบข้างประตูนะครับอันนี้ก็ติดเพิ่มให้นะครับเป็นสีดำนะครับเข้ากับ ชุดแต่งหมดเลยนะครับผมกระสายข้างเราแถมให้เป็นของแท้นะฮะสังเกตว่าจะมีโลโก้ Mitsubishi Motor นะครับกระสายข้างของแท้ดียังไงก็คือมันจะมีกิ๊บข้างนะครับที่ประตูนะครับมันจะค่อนข้างแน่นแล้วก็เวลา รถวิ่งเร็วใช้ความเร็วเนี่ยเสียงลมจะไม่เข้าจะไม่ตีกันสาดนะครับตัวนี้จะค่อนข้างโอเคนะฮะเบ้ารองมือเปิดนะครับติดให้นะครับเป็นเคปล่าของศูนย์เช่นกันนะครับ ไว้กันรอยนะครับ เวลานิ้วข่วนถ้าเป็นสีดำเนี่ยถ้าใครเล็บยาวมาเปิดเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับก็คืออันนี้ หมดกังวลได้นะครับสำหรับใครที่เปิดประตูข้างนะครับ นะครับตัวนี้ด้านหลังตัวท็อป จี ที Premium จะมีในส่วนของจอกลางให้อยู่แล้วนะครับจอกลางนี้สามารถเชื่อมต่อ เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมันจะมีสายให้นะครับสามารถ เชื่อมต่อสัญญาณ Mirror Link นะครับส่งภาพจากโทรศัพท์ขึ้นที่จอกลางได้เลยนะครับผม ตัวนี้น้องๆหนูๆคงชอบนะครับผม มาที่ด้านหลังนะฮะ จะส่งด้านหลังติด สครับเพจกันรอยนะครับ อันนี้เวลาขนของหรือว่าเวลา ขึ้นลงนะครับผมไม่เป็นรอยแน่นอนครับมีเส้นสายโครเมียมแล้วก็ตัดกับ โลโก้ ปาเจโร่สปอร์ตสีแดงตัวนี้นะครับผมทั้งสวยงามแล้วก็ได้ใช้งานนะครับผม เดี๋ยวมาดูชุดแต่งด้านด้านล่างนะครับชุดแต่งอย่างที่บอกนะครับตัวนี้เราเน้นความสปอร์ตก็คือดำตัดแดงนะครับก็คือ จะมีเส้นสายแดงนะครับเป็นชุดสปอร์ตเลเดอร์เอ็มนะครับแล้วก็มีไฟเบรกด้านล่างด้วยนะครับตัวนี้ส่องสว่างชัดเจนนะฮะแล้วก็เวลาวิ่งตามท้องถนนก็ ปลอดภัยนะครับผมเป็นทรงท่อคู่นะครับโครเมียมตัวนี้ค่อนข้างสวยงามนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ มิตซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ตขับเคลื่อนสองล้อตัว จี ที Premium นะครับถ้าใครสนใจอยากได้แต่งสวยๆแล้วหล่ออย่างนี้ก็ทักมาบอกกันได้นะครับผมยังไงก่อนไปฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ